Mr. Taro Channel เปิดไพ่ชี้ชะตา จัดเต็มแมนเวอร์ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วทุกวันอาทิตย์กับการเปิดไพ่ดูดวงรายสัปดาห์ ช่วงเปิดไพ่ชี้ชะตาครับ โดย Mr. Taro สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ โดยคำทำนายจะมีผลตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 มีนาคม 2564 นี้ครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเปิดไพ่ดูดวงกันเลยครับ เกิดวันจันทร์นะครับ ได้ไพ่ The Devil ครับ เบอร์ 4 รูปไม้เท้าครับ เบอร์ 6 รูปดาบครับ Page of Pentacles นะครับ เด็กถือเหรียญ เบอร์ 4 รูปถ้วยครับ สำหรับคำทำนายของชาววันจันทร์ในวีคนี้นะครับ คือหนึ่งเลยที่เราต้องคิดก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของการตัดสินใจต่างๆ ช่วงนี้สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วแหละ เพียงแต่ว่าให้เราควบคุมและระงับอารมณ์สักนิดนึงสำหรับอาทิตย์นี้นะ กรณีถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นพ่อค้านักขายทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของกลางคืนก็จะดี หรือธุรกิจที่อยู่ในรอบของ กะดึก ในกรณีที่เป็นพนักงาน ก็อาจจะมีการโยกย้ายถ่ายโอนไปทำงานในส่วนของรอบบ่ายหรือรอบดึกนะครับ สำหรับท่านชายช่วงนี้อย่ามัวแต่หลงงมงายในเรื่องของการพนันหรืออบายมุขต่างๆ เพราะว่า จะทำให้เราเสียการใหญ่ได้ครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเปิดผับเปิดบาร์ดีสำหรับบางท่านที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับด้านนี้ ก็อาจจะได้ไปเที่ยวในสถานที่บันเทิง เช่น การเที่ยวผับ เที่ยวบาร์ หรือการไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆนะครับ มาต่อในเรื่องของกิจการและการทำงาน ถ้ากรณีสำหรับผู้ที่เป็นนักธุรกิจหรือเจ้าของธุรกิจ การลงทุนลงแรงของเราในช่วงนี้ มาถึงระดับหนึ่งแล้วมาถึงในระดับที่เรากำลังจะได้เป็นเจ้าของกิจการในระดับย่อมๆเลยแหละเขาเรียกว่า สิ่งที่เราได้ทำได้สะสมมาในระยะเวลาหนึ่งตอนนี้กำลังจะประสบความสำเร็จให้เราได้เห็น ก็คือในช่วงของการเก็บผลนั่นเองนะครับ ในกรณีในส่วนของผู้ที่เป็นพนักงานบริษัทต่างๆเรียกว่ามีโอกาสได้เพิ่มเงินเดือนหรือ มีโอกาสได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเช่นเบเนฟิตต่างๆของทางบริษัทนะครับ ในส่วนของปัญหาอุปสรรคต่างๆทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นครับ หลายท่านมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อท่องเที่ยวและพักผ่อนครับ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับชาววันจันทร์เพราะว่าเนื่องจาก เรามีการควบคุมเรื่องของการใช้เงินเป็นอย่างดีจึงทำให้ไม่ขัดสนในกรณีของผู้ที่เป็นนักลงทุนช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สามารถเราทำกำไรขึ้นได้ทีละนิดทีละนิดครับ ภาพรวมในเรื่องของความรักสำหรับในเคสของผู้ที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเกี่ยงงอนกันเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันนะครับ ก็พอดีเลยในบางครอบครัวเนี่ยก็ได้มีโอกาสที่จะไปเที่ยวตามต่างจังหวัดไปชมภูเขาชมธรรมชาติ ถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆที่เราได้พบเจอร่วมกันมานะครับ เรียกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ในด้านสุขภาพให้ระวังเรื่องปัญหาของระบบทางเดินอาหารและระบบย่อยอาหาร เช่นท้องอืดท้องเฟ้อ สาเหตุอาจจะมาหลายๆทางเช่น ทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือช่วงนี้เราอาจจะคิดมากเกินไปอาจจะมีปัญหาเครียดๆหลายๆทางทำให้เรามีอาการเหล่านี้ได้ครับแนะนำให้พบแพทย์หรือทานยาให้ตรงเวลาก็จะสามารถรักษาอาการนี้ได้ เลขเด่นเลขมงคลของชาววันจันทร์คือเลข 375 ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนายชาววันจันทร์ในอาทิตย์นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการชมคลิปดีๆและคำทำนายในอาทิตย์ต่อไปครับ สำหรับอาทิตย์นี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับพบกันใหม่ครับอาทิตย์หน้า